สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะฮะหลายท่านสอบถามมาเยอะมากนะครับ บอกว่า เอ๊ะจะเป็นปลัดอำเภอ หรือว่ามีลูกหลานที่เรียนจบนิติศาสตร์ เรียนจบรัฐศาสตร์รัฐศาสนศาสตร์มาแล้วเนี่ยอยากเป็นปลัดอำเภอเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ให้ข้อเท็จจริงแล้วก็ขอให้ข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ปลัดอำเภอนะครับ เจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการนะครับปลัดอำเภอเนี่ยเขาก็จะรับ3กรุ๊ปวิชาใช่ไหมครับ จบ3กรุ๊ปวิชาก็คือรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสนศาสตร์นะครับ หรือจบต่างประเทศที่มีลักษณะเนื้อหาวิชา3กรุ๊ปนี้นะครับ จบนิติศาสตร์ปริญญาตรี จบรัฐศาสตร์ปริญญาตรีจบปริญญาตรีปั๊บนะครับ แต่ก่อนเนี้ยเขาก็จะ รับทั้งหมดนะครับไม่ผ่านภาคกก็ได้นะครับ เช้าเนี่ย สอบภาคก บ่ายสอบภาคขอปลัดอำเภอนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับตั้งแต่รุ่นที่ผมสอบนะครับ บัญชีปี 2564 หรือว่าสอบปลัดอำเภอที่ผ่านมาบัญชีปี 2567 นะครับ คุณสมบัติก็คือจะต้องผ่านภาคกก่อนนะครับผ่านภาคกของกพเนี่ยก่อนนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์สมัครเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าสมัครก่อนแล้วสอบทีหลังนะครับ จะต้องผ่านก่อนนะครับคุณสมบัติจบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์จะหลบจบรัฐศาสนศาสตร์ผ่านภาคกนะครับ คุณสมบัติต้องผ่านก่อน ถึงจะ มีสิทธิ์สอบปลัดอำเภอด้วยนะครับ ทีนี้มีหลายท่านก็ สอบถามมาว่า เอ๊ะ แล้วผมกำลังเรียนปริญญาตรีอยู่จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับสำหรับการสอบปลัดอำเภอนะครับ มีรุ่นเดียวกันนะครับ บัญชีปี 2564 นะครับน้องเขาจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เทคนิคในการที่เขาเตรียมตัวสอบก็คือพอขึ้นปี 2 นะครับ ปี 2 มขรัฐศาสตร์เขาเริ่มอ่านหนังสือสอบปลัดอำเภอเลยนะครับ ก็สอบได้ในปีแรกที่หลังจากจบมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันนะครับ ที่เขาแนะนำมานะครับ มีประเด็นใดนะฮะท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับปลัดอำเภอนะฮะสามารถที่จะ ให้ข้อคิดเห็นทางข้อความทางแชทได้นะครับ เพื่อทุกคนนะครับเพื่อนๆของเราก็จะได้ใช้เป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ขอบคุณทุกคำถามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ